ภาษาไทยโดย เฮลเกตสตูดิโอ
โอเค จาวิส เอาเบอร์โทรที่อยู่ในนี้ลบออกไปจากอินเทอร์เน็ต ฉันต้องการให้นายยกเลิกโปรเจกต์ที่เรากำลังสร้างกันอยู่ แล้วหันมาเน้นป้องกันบ้านของเราแทนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ get ไหม
เดี๋ยวจัดให้ครับนาย แล้วจะให้ผมเริ่มคำสั่งใหม่เลยไหมครับ
ได้สิ รออะไรล่ะ
เอานี่ไปแดกครับ
ใครแกล้งหนูที่โรงเรียน
คุณรู้ได้ไงว่าผมโดนแกล้งที่โรงเรียนน่ะ
เพราะเธอกำลังคุยกับเศรษฐีในโรงรถ
โอ้
อ่ะ เอานี่ไป ใช้ป้องกันตัวที่โรงเรียน
มันถูกกฎหมายเปล่า
เธอกำลังทำฉันสติแตก นี่รู้หรือเปล่าว่าในหนังเขาเล่าเรื่องของเราในอดีตเทศกาลครั้งนั้นด้วย
อ่ะ ไม่จริง
จริง
ไม่เชื่อหรอก
ต้องเชื่อสิ ฉันไม่ถึงเมื่อดามาแล้วทำร้ายจิตใจนาย ปฏิเสธได้ทำให้นายต้องยากลำบากแล้วนายก็กลายเป็นคนไม่ดีมีพลังวิเศษ แล้วตอนนี้ฉันก็โดนมัดอีกสักแป๊บ
ไม่ มันไม่ใช่ อย่างแรกเลยนะ โทนี่ ฉันว่านายไม่สนใจเนื้อเรื่องเรามากนักหรอก อย่างที่สองนะ หมายความว่ายังไงไอ้คำว่าโดนอีกสักแป๊บมือของนายโดนมัดจากวัตถุดิบชั้นดีเลย
ว่านายประสาท ส่วนฉันเป็นอัจฉริยะ
ประสาทพ่อง กูพ่นไฟได้นะเว้ย
ฉันมีเพื่อนสนิทคนใดคนหนึ่งช่วยปลอบใจเวลาฉันต้องการปรึกษาและเขาก็มีชุดของฉันด้วย
มีหนึ่งอย่างที่กวนใจฉัน
อะไร
คือตอนที่ประธานาธิบดีถูกใส่ชุดและถูกตรึงเอาไว้ แล้วชุดมันยังบินได้อยู่ใช่ไหม เพราะโรดี้ใส่เกราะแล้วยังบินได้เหมือนเดิม
นั่นแหละเหรอที่รบกวนใจนาย
สุดๆเลยล่ะ
แล้วรู้ไหมอะไรที่รบกวนใจฉัน นายกลับมามันก็แทนได้ยังไงจากคุกที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกนายจะว่ายังไง
แล้วมันจะเข้าใจยากอะไรกันนักหนาล่ะ อย่างที่บอกว่าฉันคือแบทแมน
ไม่ช่วยกลับเข้าเรื่องสักทีได้ไหมเนี่ย
เออก็ได้
ฉันจะสร้างหุ่นที่เจ๋งกว่านี้
หา โทนี่โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย เราต้องการนาย
อเวนเจอร์ อัดแหลก ต้องการเกาะ
โอ้พวกนายยังอยู่เหรอโทษทีนะพอดีเมื่อกี้เพิ่งจะระเบิดกรอบไป ฉันเปลี่ยนตัวเองแล้ว
เฮ้ย ทำไมมึงไม่ปรึกษาพวกเลย
ขอโทษนะฉันจะเริ่มรับไม่ไหวกับเรื่องพวกนี้แต่เพื่อเองก็อยากให้ฉันเลิกเครียดต้อนรับคริสต์มาส
ข้าได้ยินเสียงพวกเจ้าด้วยพ่อ เราจะได้ร่วมรบกันอีกครั้ง
ทอ โทนี่มันระเบิดเกาะทุกตัวไปแล้ว
อ๋อพ่อทำไมทำอย่างนั้นล่ะ ใช่ครับท่าน สตาร์คหมดสภาพแล้ว แต่ผมว่ามีคนมาแทนนั่นนะ แอปเปิลคุณสมบัติเธอตอนนี้ฉันไม่ผ่าน
เธอสนใจที่จะมาร่วมจอยกับพวกเราไหม
ใช่สิ พวกเราจะไปช่วยโลกกัน
จริงเหรอ นั่นมันเข้าจะได้